สวัสดีครับ อยู่ด้วยกันอีกแล้วกับคอบอลเต็งนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลประจำวันที่ 22 กรกฎาคมปี 65 โดยวันนี้จะเป็นลีกเดนมาร์กซูเปอร์ลีกกับไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับ2ลีกนี้ 4 คู่ เริ่มต้นกันที่คู่แรกนะครับ เป็นมิดทิลแลนด์เปิดบ้านพบกับซิลเคบอกนะครับ คู่นี้ราคาต่อรองอยู่ที่ครึ่งลูกนะครับ อันดับใกล้เคียงกันนะครับ 8 กับ 6 ทางด้านเจ้าบ้านมิดทิลแลนด์เนี่ยชนะมาใน 2 เกมล่าสุดแบบ head to head นะครับเมื่อประมาณ2และ 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ 3-2 แล้วก็ 4-1 โดยทางด้านเจ้าบ้านตอนนี้นะครับสถิติโดยรวมนะครับ5เกมล่าสุดชนะมา 2 จาก 5 เสมอ 2 แพ้ไป 1 นะครับเรื่องของการกินราคากินเพียงแค่เกมเดียว แต่ว่าที่พูดไปก็จะเป็นกระชับมิตรไปซะ3เกมนะครับแล้วก็จะมีบอลช่วย1เกมนะครับในลีกอีก 1 เกมในลีกเนี่ยเป็นการเสมอกับเรนเดอร์นะครับเกมนั้นต่ออยู่ที่ลูกกว่า ส่วนการเล่นในบ้านนะครับ5เกมล่าสุดถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับ5เกมชนะมา 3 จาก 5 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครนะครับเรื่องของการกินราคาเนี่ยกินมาครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับอย่างซิเคบอกนะครับ5เกมล่าสุดตอนนี้นะครับชนะมา 2 จาก 5 เสมอ 1 แพ้ไป 2 นะครับกินราคามา 2 ก่อนหน้านี้ก็โอเคผลงานกลางๆนะครับทั้งคู่ถือว่าใกล้เคียงกัน การเล่นนอกบ้าน 5 เกมล่าสุดซิลเคบอกเนี่ยดูอาจจะ drop กว่าเจ้าบ้านนิดหน่อยนะครับเป็นการชนะเพียงแค่เกมเดียวเสมอ 1 แพ้ไปถึง 3 นะครับกินราคาเพียงแค่ 1สำหรับคู่นี้นะครับอันดับ 6 กับ 8อ๋อตอนนี้เตะมาเพียงแค่เกมเดียวเพราะว่าก่อนหน้านั้นเป็นฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับถ้าดูกันแบบนี้ผมจะเน้นไปที่ในเรื่องของการพบกันแบบแฮนดิแคปนะครับทางด้านมิดทิลแลนด์เนี่ยทำผลงานมาได้ดีกว่านะครับทั้ง 2 เกมชนะมา1ลูกกับ 1 ลูกกับ 3 ลูกนะครับ วันนี้ราคาเนี่ยมาเปิดอยู่ที่ครึ่งลูก แล้วก็เป็นการเล่นในบ้านด้วย ซึ่งผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยมิดทิลแลนด์ไม่น่าพลาดนะครับอย่างน้อยน่าจะชนะได้ 1 ลูก ดังนั้นคู่แรกวันนี้ผมฟันธงให้ต่อไปที่มิดทิลแลนด์ราคาครึ่งลูกนะครับ ต่อกันในคู่ที่2นะครับเป็นเดอร์รี่ซิตี้เปิดบ้านเจอกับซาริโกโรเวอร์คู่นี้เนี่ยอันดับ 2 เปิดบ้านเจอกับอันดับ 5 นะครับราคาต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูก การพบกันนะครับตั้งแต่ ประมาณ 4 เดือน 5 เดือนที่ 4-5 เดือนที่ผ่านมานะครับเป็นซาริโกโรเวอร์ชนะไป 1 เกม แล้วก็เสมอกันมา 1 เกมนะครับ โดยทางด้านเจ้าบ้านเดอร์รี่ซิตี้ตอนนี้นะครับสถิติ 5 เกมล่าสุดนะครับชนะมา 3 จาก 5 แพ้ไป 2 นะครับกินราคาเพียงแค่เกมเดียว ผลงานถือว่ากลางๆนะครับ คู่นี้ก็น่าจะเปิดลีกเหมือนกัน ก็เช็คแป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อใกล้จบ โอเค สำหรับคู่นี้นะครับเจ้าบ้านสถิติตอนนี้นะครับถือว่ายังค่อนข้างที่จะแย่นะเพราะว่ายังไม่ชนะใครใน5เกมล่าสุดนะครับเป็นการเสียราคามาทั้ง5เกมเลยนะครับการเล่นในบ้าน ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะแย่หน่อยนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ทำมาได้ค่อนข้างดีแต่ว่าช่วงหลัง6เกมล่าสุดนะครับ drop เลยไม่สามารถกินราคาได้แม้แต่เกมเดียว ส่วนทางด้านของสลิโกโรเวอร์นะครับสลิโกโรเวอร์5เกมล่าสุดชนะมา2จาก5เสมอไป1แพ้ไป2นะครับเป็นบอลถ้วย2เกมในลีกอีก3เกมนะครับกินราคามา2จาก5การเล่นนอกบ้านนะครับก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะเพราะว่าแพ้เพียงแค่เกมเดียวนะครับเสมอมา3ชนะมา1แต่เรื่องของการกินราคาเนี่ยก็ยังไม่ค่อยสวยนะถ้านับในลีกจริงๆนะ5เกมล่าสุดเนี่ยก็ยังไม่กินราคาเลยนะครับแพ้มาทั้ง5เกมทั้งคู่เนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันมากๆนะฮะในเรื่องของ สถิติโดยรวมตอนนี้แต้มห่างกันอยู่ ประมาณ11แต้มนะครับ เดอรี่ตอนนี้ก็ตามอันดับ1ไม่น่าทันแล้วนะครับเพราะว่าต่างไปอีก8แต้มนะครับ สำหรับคู่นี้ผมถือว่าค่อนข้างที่จะสูสีกันนะเพราะว่าเดอรี่ช่วงหลังนะครับผลงาน drop แล้วการเจอกันเนี่ย มีการเสมอกันมาด้วยซึ่งผมมองว่าเกมนี้เนี่ยก็น่าจะออกแนวนี้นะครับอยู่น่าจะประมาณเสมอหรือไม่ก็ชนะเฉือนนะครับแต่ผมมองว่าการวางสลิโกโรเวอร์เกมนี้เนี่ยน่าจะดีกว่านะครับที่ราคาครึ่งควบลูกดังนั้นคู่ที่2นะครับฟันธงรองไปที่สลิโกโรเวอร์นะครับ ต่อกันในคู่ที่3นะครับเป็นดันดาร์กเปิดบ้านเจอกับฟินฮาร์ปนะครับดันดาร์กอันดับ3เปิดบ้านเจอกับฟินฮาร์ปอันดับ9ราคาต่ออยู่ที่1ลูกนะครับ สำหรับคู่นี้การพบกันแบบ Head to Head เนี่ยดันดาร์กชนะมา2เกมล่าสุดนะครับ 3-1 กับ 3-0 ถือว่าดีมากเลยไม่เสียประตูให้คู่ต่อสู้นะครับการเล่นโดยรวมตอนนี้5เกมล่าสุดชนะมา2จาก5เสมอไป2แพ้เพียงแค่1เท่านั้นนะครับเป็นการชนะ UC ดับลินนะครับกับอีก1เกมเป็นเกมกระชับมิตร เรื่องของการกินราคานะครับกินมาครึ่งหนึ่งนะครับ2จาก5ยก1เสีย2นะครับการเล่นในบ้านตอนนี้ถือว่าดีอย่างต่อเนื่องนะครับไม่แพ้ใครเลยไม่เสมอใครด้วยชนะมา5เกมติดแล้วก็กินราคามาทั้ง5เกมเลยนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างฟินฮาร์ปตอนนี้เนี่ยผลงานกลับตาลปัตรกับเจ้าบ้านเลยนะครับแพ้มาถึง4จาก5เกมเสมอไป1แต่เรื่องของการกินราคานะครับ ก็ เกือบกลางๆนะแต่ก็ยังไม่ดีสักเท่าไหร่กินไปแค่เกมเดียวนะครับเสียไป2ยกไป2การเล่นนอกบ้าน5เกมล่าสุดตอนนี้ก็กินราคามาได้เป็นแค่เกมเดียวดังนั้นคู่นี้ไม่ต้องคิดมากเลยนะครับคิดว่าดันดาร์กเกมนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับอย่างน้อยผมมองว่าน่าจะมีประมาณ2-0นะครับดังนั้นคู่ที่3วันนี้ฟันธงต่อไปที่ดันดาร์กนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับจะเป็น UC ดับลินนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลบอร์นคู่นี้ราคาต่อรองเชลบอร์นต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับ โดยการพบกันแบบ Head to Head คู่นี้ 2 นัดล่าสุดนะครับเป็นเชลบอร์นชนะไปได้2-0 และก็เสมอกันไป0-0นะครับ เจ้าบ้าน UC ดับลินนะครับตอนนี้สถิติ 5 เกมล่าสุดชนะเพียงแค่เกมเดียวจาก 5 เกม แต่ทว่าในเรื่องของการกินราคาเนี่ยผมยังมองว่าค่อนข้างที่จะดีอยู่ เพราะว่ากินราคามาถึง 3 จาก 5 เกมเสียไป 2 เกมนะครับส่วนการเล่นในบ้านเนี่ยไม่ชนะใครเลย แต่ว่ากินราคามา 3 จาก 5 เกม เช่นเดียวกับการเล่นโดยรวม ซึ่งถือว่าเป็นการรักษาราคาได้ดีมากๆเลยนะครับเป็นทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาสำหรับ UC ดับลินนะครับ ส่วนทีมเยือนอย่างเชลบอร์นนะครับเชลบอร์นตอนนี้ชนะมา1จาก5เสมอไป 1 แพ้ไป3นะครับ5เกมล่าสุด ก่อนหน้านี้ชนะมา4เกมติดนะครับแต่ช่วงหลัง 5 เกมเนี่ยมาฟอร์ม drop ลงไปนิดหนึ่งนะครับเรื่องของการกินราคากินมา2จาก5เช่นเดียวกันนะครับส่วนการเล่นนอกบ้านเนี่ยยังค่อนข้างที่จะแย่สำหรับเชลบอร์นนะครับชนะเพียงแค่เกมเดียวจาก5เกมนะครับที่เหลืออีก4เกมแพ้ทั้งหมดและก็เสียราคามาทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับทางด้านของเชลบอร์นเนี่ยก็เป็นทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาเช่นเดียวกับ UC ดับลินนะครับทั้งคู่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมา เรื่องของตารางคะแนนคู่นี้นะครับ7กับ10นะครับการยิงประตู21กับ15 10เสียประตู28กับ47 UC ดับลินยังเป็นทีมที่เสียประตูค่อนข้างที่จะมากอยู่นะครับ แต่สำหรับคู่นี้นะครับผมมองว่าผลงานเนี่ย อาจจะดูใกล้เคียงกันนะครับแต่เชลบอร์นก็ดูดีในเรื่องของการทำประตูนะครับแล้วก็เสียประตูน้อยกว่าแต่ UC ดับลินนะครับก็เป็นทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเหมือนกันนะครับเกมนี้เล่นในบ้านด้วยผมยังมองว่า UC ดับลินเป็นทีมที่น่าจับตาในเกมนี้นะครับคิดว่าคู่นี้สกอร์น่าจะอยู่ที่เสมอ 1-1 หรือ 0-0 น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับคู่ที่ 4 คู่สุดท้ายนะครับผมฟันธงให้รองไปที่ UC ดับลินนะครับ4คู่วันนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ติดตามเนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณมาโดยตลอดนะครับที่กดไลค์ติดตามช่องผมมาตลอดนะครับ4คู่วันนี้ผมจะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนจากกันคู่แรกมิดทิลแลนด์กับ ซิลเคบอกนะครับคู่นี้ต่อไปที่มิดทิลแลนด์ คู่ที่2นะครับเป็นเดอร์รี่ซิตี้กับสริโกโรเวอร์นะครับคู่นี้ให้รองไปที่สริโกโรเวอร์ คู่ที่3เป็นดันดาร์กเจอกับฟินฮาร์ปราคาต่อ1ลูกคู่นี้ต่อไปที่ดันดาร์กนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายเป็น UC ดับลินเปิดบ้านเจอกับเชลบอร์นคู่นี้ให้รองไปที่ UC ดับลินนะครับสำหรับวันนี้4คู่ก็ประมาณนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ